ขอบคุณคุณแอนทวีรัตน์สำหรับย่อโลกเศรษฐกิจนะครับก่อนที่เราจะไปพักกันมาติดตามอีกหนึ่งโครงการดีๆของทางด้าน
ค่ะ
ซี พี โอ นะครับที่ได้เดินหน้าเคียงข้างชุมชนและสังคมนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่ารู้ทันครับเพื่อต้องการจะแจ้งเตือนในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพรอบตัวให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็เกิดประโยชน์ครับ
ค่ะก็เป็นการเชื่อมเข้ากับแอปพลิเคชัน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะเพื่อที่จะร่วมกันเป็นพันธมิตรกับโครงการดีๆค่ะที่มีชื่อว่าร่วมแรงร่วมใจลดป่วยลดกระจายลดภัยร้ายจากไข้เลือดออกนะคะถือเป็นการยกระดับการดูแลสุขภาพที่ดีสำหรับคนไทยนั่นเองติดตามจากรายงานกันค่ะ
บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น Delivery มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจเคียงคู่ชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน ตามนโยบาย สาม ประโยชน์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ โดยนายประสิทธิ์ ฉกาจธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ ซี พี ออล เปิดเผยว่า ซี พี ออล ได้เข้าร่วมโครงการร่วมแรงร่วมใจลดป่วย ลดกระจาย ลดภัยร้ายจากไข้เลือดออก กับบริษัทคาโออินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัดกองโรคติดต่อนำโดยแมลง กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ เน็กเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ด้วยการนำแอปพลิเคชันรู้ทัน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันแจ้งเตือนภัยสุขภาพรอบตัว เชื่อมเข้ากับแอปพลิเคชัน เซเว่น อีเลฟเว่น เพื่อยกระดับการดูแลสุขภาพที่ดีของคนไทย โดยเฉพาะการเฝ้าระวังการระบาดของโรคไข้เลือดออกนายยูจิ ชิมิสึ ประธานกรรมการบริษัทคาโออินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า ที่ผ่านมาคาโอได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและชุมชน ในการลงพื้นที่เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชน ในการดูแลป้องกัน พร้อมวิธีกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้ร่วมมือกับ ซี พี ออล เข้ามาสร้างการรับรู้เรื่องของการต้านภัยไข้เลือดออก ด้วยการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันรู้ทัน เข้ากับแอปพลิเคชัน เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งมีผู้ใช้งานกว่า สามสิบ ล้านคน เพื่อขยายความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก ให้เข้าถึงประชาชนมากยิ่งขึ้น
For nearly sixty years that the Kao has been um, stay close to Thai consumer. We are pleased to collaborate with uh, seven eleven. Through their uh, nationwide store network, we focus on the dengue high-risk area identified by Rutan application, and we can take quick and uh, effective action for that.
ในแอปพลิเคชันรู้ทันนะครับทางกรมควบคุมโรคเองก็ยังให้ความสำคัญใช้ในการดูแลเรื่องของสุขภาวะของตัวเองที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นจะมีโรคอื่นๆตามมาครับอย่างเช่นเรื่องของ heat stroke นะครับเรื่องของความร้อนดัชนีความร้อนหรือว่าเรื่องของการกระจายของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมถึงโควิด สิบเก้า ก็เป็นข้อมูลที่อยู่ในแอปพลิเคชันรู้ทันให้กับพวกเราประชาชนเนี่ยอยู่ณตำแหน่งนี้ได้รู้ว่าที่ตำแหน่งของเราตอนนี้มีลักษณะของการแพร่ระบาดอย่างไรจะได้ดูแลตัวเองได้
วันนี้เราร่วมมือกับทางภาคเอกชนถึงสองบริษัทใหญ่คือคือทางคาโอและก็ ซี พี ออล เนี่ยเนื่องด้วยเราตระหนักว่าเขามีศักยภาพในการที่จะนำข้อมูลเนี่ยให้เข้าถึงประชาชนนะคะอันนี้สำหรับทาง ซี พี ออล นะคะส่วนทางคาโอเนี่ยเขาก็มีนวัตกรรมของเขาในเรื่องของยาทากันยุงซึ่งน่าสนใจมากนะคะทำให้เราอาจจะไม่ต้องใช้สารเคมีคือเป็นสารธรรมชาติที่เลียนแบบแล้วก็ทำให้ยุงไม่กัดได้นะคะ
สำหรับการดำเนินงานของโครงการในปีนี้ นอกจากจะสร้างการตระหนักรู้ในเรื่องไข้เลือดออกผ่านแอปพลิเคชันรู้ทัน ที่จะเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้ว ยังมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออก พร้อมแจกผลิตภัณฑ์กันยุง ที่สำนักงานของพันธมิตรทั่วกรุงเทพมหานคร ได้แก่ อาคารเดอะธารากรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข และอาคารอุทยานวิทยาศาสตร์เป็นต้น
ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างโครงการดีๆของ ซี พี ออล นะคะที่มุ่งเน้นจะให้คนไทยได้มีสุขภาพที่ดีกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า